ใช่แล้วใช่แล้ว สวัสดีค่ะ นมสดใช่ไหมคะ เห็นไหมคะ สะดวกไหมคะ ไม่ต้องจ่ายเงินสด จ่ายผ่านบัตรเครดิตไปแล้ว ขอบคุณค่ะ ติดตามช่อง BY Station วันนี้เราจะพาไปดูวิธีการผูกบัตรเครดิตกับ ฟู้ดแพนด้า กันนะคะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ เขาไม่ต้องเตรียมเหรียญมาทอนเรานะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะสำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่เพิ่งจะเคยสั่ง ฟู้ดแพนด้า มา ส่งอาหารนะคะที่บ้านมีปัญหาในการที่เราจะต้องเตรียมเงินให้เขานะคะ ต้องรอเงินทอนอะไรแบบนี้หรือบางวันสั่งไปแล้วดัน ลืมกดเงินไว้ไม่มีเงินสดติดตัวเลยอยากจะนำวิธีหนึ่งนะคะที่เราใช้อยู่เป็นประจำเลยเนี่ยก็คือเราได้นำบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตเนี่ยมาผูกไว้กับแอป ฟู้ดแพนด้า ไปซะเลย นั่นแปลว่าทุกๆ ครั้งที่เราสั่งอาหารเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมเงินสดนะคะ ไม่ง้อเงินสดค่ะ ก็เลยอยากจะนำมาแชร์กัน แต่สำหรับท่านใดที่เพิ่งใช้ ฟู้ดแพนด้า และท่านใดที่มีบัตรเครดิตของทาง Tomorrow จะดีมากๆนะคะ เป็นบัตรเครดิต Tomorrow by UOB นะคะ ก็จะเลิศมากนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการ ผูกบัตรเครดิตเข้าไปในแอปเลย เป็นขั้นตอนง่ายๆ ใครๆก็ทำได้ แค่คุณมีบัตรเครดิตเท่านั้นเอง ดูกันให้ดีว่าบัตรเครดิตใครนะคะ ก็อันนี้เป็นเรื่องของภายในครอบครัวและ BY Station จะไม่ขอยุ่งเกี่ยวสำหรับขั้นตอนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ ในส่วนของขั้นตอนการผูกบัตรเครดิตผ่านเข้าทางแอปของ ฟู้ดแพนด้า นะคะ ก็ให้เราเข้าไปที่ ฟู้ดแพนด้า นะคะ แล้วก็เลือกพิกัดตำแหน่งที่เราอยู่นะคะ ว่าเราจะให้อาหารเนี่ยมาส่งที่ไหนนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็เพลิดเพลินกับการสั่งอาหารใน ฟู้ดแพนด้า ได้เลย หลากหลายมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอาหารคาวอาหารหวานนะคะ ขนมหวานเครื่องดื่ม อาหารเพื่อสุขภาพ เมนูทานเล่นต่างๆเนี่ยมากมายมีให้เลือกสรรกันมากมายเลยทีเดียว เลือกอาหารที่เราต้องการจะสั่งในวันนี้นะคะ หรือจะเป็นเครื่องดื่มก็ได้เลือกไปที่หน้าของการชำระเงินนะคะ เมื่อคุณได้เมนูที่คุณต้องการแล้วเนี่ยก็กดไปที่หน้าของการชำระเงินก็จะเห็นว่ามีคำว่าวิธีการชำระเงิน ซึ่งคุณสามารถที่จะกดเข้าไปเปลี่ยนแปลงได้นะคะ ว่าคุณจะชำระเงินผ่านบัตรเครดิต ผ่านเงินสด หรือผ่าน PayPal นะคะ ซึ่ง วันนี้ค่ะเราจะพามาผูกบัตรเครดิตกัน เพราะฉะนั้นเราก็เข้าไปเลือกตรงคำว่า Credit or Debit Card นะคะตอนในส่วนของการใส่เลขบัตรเครดิต หรือบัตรเดบิตก็ได้นะคะ อย่างวันนี้เรายกตัวอย่างเป็นบัตรเครดิตของทางธนาคาร UOB นะคะ Tomorrow นะคะ by UOB นั่นเอง เราก็ใส่เลขบัตรเครดิต 16 หลักนะคะ ที่อยู่ทางด้านหน้าบัตรเนี่ยก็กรอกข้อมูลของบัตรเครดิตของตนเองเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็กด next ได้เลยค่ะ และบรรทัดต่อไปนะคะก็จะให้ใส่เป็นเดือนและปีของวันหมดอายุที่อยู่หน้าบัตรนะคะ แล้วก็ดูตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เอาตัวเลขเดือนกับปีมาใส่นะคะ ในช่องถัดไปค่ะจะเป็นช่อง CVC ค่ะ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบว่า CVC คืออะไร CVC ก็คือเลข 3 หลักนะคะที่อยู่ทางด้านหลังบัตรสีขาวตรงตำแหน่งตรงนี้จากนั้นนะคะก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลบัตรเครดิตนะคะ คุณก็กดตรงคำว่าสำเร็จได้เลยนะคะ ซึ่งทั้งนี้ค่ะเมื่อคุณผูกไว้กับบัตรเครดิตนะคะ คุณก็ไม่ต้องเตรียมเงินสดเพื่อไปรับอาหารอีกแล้วนะคะ จากนั้นค่ะก็มาเคลียร์กันนะคะ ในส่วนของบัตรเครดิตก็ตัดรอบทุกวันที่เท่าไหร่ก็มาชำระตามในส่วนของบัตรเครดิตนั้นๆไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็สะดวกสบายอีกแหละ คุณก็สามารถที่จะชำระผ่านแอปได้เลยโดยโอนเงินเข้าไปชำระได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องไปจ่ายเงินที่ไหนอีกนั่นแหละค่ะ ก็นับว่าเป็นวิธีที่สะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าท่านใดที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วชอบหรือว่ารู้สึกว่าคลิปของเรานะคะ มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง BY Station นะคะ ถ้าอยากจะติดตามกันไปตลอดจริงๆ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนที่ BY Station ไว้ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมมากๆเลย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ